สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหอกระจายข่าวนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่กับคุณอมร อมรรัตนานนท์ แล้วก็ดิฉันฟริดาเหล่าพัชรกุลค่ะ
ครับ
วันนี้ก็มากันด้วยเรื่องที่ต้องบอกว่าแล้วยังไงอ่ะอ่า
อือฮึ
ดูจากเสื้อพี่อมรนะ
ครับ ก็เป็นเป็นอะไรที่เป็นโทนสำคัญประมาณนี้เลยนะพี่
<laughs> ค่ะ ใช่ ตอนนี้เป็น
ทุกรายการต้องใส่เสื้อตัวนี้
โอ้พี่อมรมันไม่ใช่แค่นั้นนะตอนนี้มันกลายเป็นเขาเรียกอะไรประโยคฮิตแห่งปีแล้วนะแล้วยังไงอะเจอหน้ากันพอถามเรื่องอะไรเครียดๆโดยเฉพาะเรื่องการเมืองหลายคนจะต้องพูดคำนี้แล้วยังไงนะ
ครับ ครับ อือฮึ ครับ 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 แล้วแล้วจะเอายังไงความหมายตรงนี้ครับ
ใช่ วันนี้ก็เหมือนกันก็เลยเป็นที่มาใช่ไหมคะพี่อมร
ครับ ครับ
เป็นอืม
ครับ แล้ววันนี้มันเป็นมันมีประเด็นที่ชวนคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
จะเอายังไงกันต่อแล้วจะไงนะเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับได้มีการ
ใช่ค่ะ
สัมภาษณ์พิเศษนะครับ
อืม
ผ่านรายการของเอเชียเนี่ย
ผ่านหนังสือพิมพ์อ่าหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนะคะ Post Today Post Today เป็นเป็นอ่าใช่ค่ะ
อ่าฮะ ครับ โพสต์เดย์เอามาลงมาให้แต่ว่าหนูหลิ่งเขาเป็นคนสัมภาษณ์ทางเอเชียอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนื้อหาสาระเนี่ยเราจะเห็นตัวตนของคุณทักษิณอย่างแท้จริง
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างเรียกแขกทีเดียวถ้าเกิดใครที่ได้อ่านหรือว่าได้ฟังบทสัมภาษณ์
ครับ อือฮึ
ทุกบททุกตอนทุกคำพูดเนี่ยต้องบอกเลยว่าอย่างที่พี่อมรบอกสะท้อนตัวตนแล้วก็
ครับ อืม อืม
ความคิดของคนคนนี้ได้เป็นอย่างดีแหมเรื่องของการพาดพิงแดกดันนะคะแล้วก็พูดเขาเรียกว่าอะไรเอาดีเข้าตัวช่วยคนอื่นเนี่ยเป็นแนวถนัดของคุณทักษิณนะ
ครับ อือฮึ ครับ
วันนี้ถ้าเกิดใครที่ได้ฟังบทสัมภาษณ์หรือว่าได้อ่านนะจะต้องมีอาการที่เรียกว่าปรี๊ดแตกนะพี่อมร
อือฮึ
ใครที่ได้ฟังได้อ่านแล้วไม่รู้จะหาทางออกยังไงไม่อยากจะพูดอยากจะแสดงความคิดเห็นทำไงดีพี่อมร
ครับ เดี๋ยวเตรียมระบายได้เต็มที่เลยนะฮะวันนี้เราจะเปิดสายเรียกว่าใช้เวลาส่วนใหญ่ในรายการให้กับพ่อให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนรายการอมรออนทัวร์จริงๆก็มีรายการรออยู่ที่จะออกอากาศเราก็ตัดสินใจยกให้เลย
นะ ค่ะ อ่าเทให้เลย ค่ะ อืม ค่ะ อ่านะคะ
ยกพื้นที่นี้ให้ทุกคนนะ
ก็เรียกว่าเป็นการเปิดเวทีความคิดร่วมกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะกับสิ่งที่หลายคนมองว่าจริงๆแล้วเป็นวาระแห่งชาติด้วยซ้ำนะ
ครับ อือฮึ ครับ
เรื่องของพรบนิรโทษกรรมที่ล่าสุดนี้นะคะทางคุณทักษิณเองเนี่ยซึ่งก็หลายคนมองว่าเป็นคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับกฎหมายฉบับนี้มากที่สุดแล้วก็จะบอกว่าเป็นตัวตั้งตัวตีหรืออยู่เบื้องหลังก็พูดไม่ผิดนะ
อือฮึ ครับ
นะคะพี่อมรก็ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างที่พี่อมรว่า
อือฮึ
ก็เลยทำให้เป็นที่มาว่าหลายคนรู้สึกอึดอัดใจแล้วก็อยากจะแสดงความคิดเห็น
อืม
วันนี้เราก็เปิดพื้นที่ให้อย่างเต็มที่กับหมายเลขโทรศัพท์เดิมของรายการใช่ไหมคะพี่อมร
ครับ ก็เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ สาม สาม
ค่ะ
สาระวันนี้ที่คุณทักษิณพูดออกมาเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับเทปถังเช่านะฮะมันมันมันเป็นความสืบเนื่องที่ยืนยันได้ว่าเทปนั้นเป็นแนวคิดของคุณทักษิณ
อืมใช่ เหมือน ใช่ค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้นี่จริงนะฮะอย่างมาวันนี้ก็มีมีบทอ้อนนะ
ค่ะ อืมอืม
บอกให้ set set zero กันใหม่เริ่มต้นจากศูนย์ย้อนกลับไปอดีตนะ
อืม อ่า ค่ะ
ก็ไม่ต่างอะไรกับในในช่วง
อ่า
เทปถังเช่าเขามีคำพูดว่าขอให้ผมกลับไทยเถอะ
ค่ะ อ่า
ผมจะหยุดเล่นการเมืองก็พร้อมแต่ว่าถ้าจะถ้าไม่เชื่อใจผมจะเอาผมไปไว้ที่ไหนก็ได้โดยเฉพาะเอาไปเป็นตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่ปรึกษาสำนักงานทรัพย์สินแห่งชาติก็ได้
อืม อ่าทะลึ่งแล้วนะเออค่ะ
อ่าไม่ไม่คือคล้ายๆเขาพูด
ค่ะ
ทำนองว่า ในสังคมเนี่ยพยายามจะตั้งคำถามกับเขาว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับตัวจุดชนวนหรือเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังขบวนการล้มสถาบัน
อืม อืม ค่ะ อืม
เขาก็เลยเอาตัวเองบอกว่าอย่างนั้นถ้าไม่เชื่อใจผมถ้าคิดว่าผมจะล้มอ่ะเอาผมไปอยู่ด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้
นะฮะ
ถึงเวลานี้คิดว่าพฤติกรรมนะคะ
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงการบงการอะไรต่างๆนานาที่อยู่เบื้องหลังเป็นภาพที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนที่ออกมาในสังคมไทยที่ถูกส่งต่อนะคะ
ครับ อืม ครับ
ท่ามกลางเรื่องของความแตกแยกความรุนแรงในหลายรูปแบบที่ทำให้สังคมไทยวันนี้เปลี่ยนแล้วก็ร้อนบอกเลยว่าร้อนนะ
อืม
เอ่อก็เรียกได้ว่าเป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนแล้วนะว่าคนคนนี้เนี่ยมีเจตนายังไงกับบ้านเมืองเรานะ
ครับ ครับ
ต่อให้ประดิษฐ์ประดอยคำพูดยังไงนะพี่มรคนที่เขามีสมองแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ชม
อืม
เอ เอส ที วี เนี่ย
ครับ
ที่เราพยายามให้ความรู้ให้ปัญญาคิดว่าเขาแยกแยะได้นะ
ครับครับในขณะเดียวกันคุณทักษิณก็ออกอากาศแบบนั้น
อ่า ค่ะ อืม
ในด้านการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนวันนี้แนวร่วมก็กว้างขวางขึ้น
ค่ะ
นะฮะเริ่มจากสวนลุมพินีนะครับแล้วก็มาการชุมนุมที่แยกอุรุพงศ์
ค่ะ
วันนี้ ขบวนการของภาคประชาชนที่ไม่พอใจระบอบทักษิณ
ค่ะ
ไม่พอใจการบริหารงานของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยขยายวงนะฮะ
อืม
วันนี้ขยายวงไปถึงหมอนะฮะซึ่งเป็นอาชีพที่เรียกว่า
ค่ะ
นานๆครั้งถึงจะ
อืม
กล้าแสดงจุดยืนทางออกมายืนข้างหน้านะเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียด
ออกมายืนข้างหน้าอ่า ก็เป็นเรื่องที่ที่ที่น่ายินดีนะพี่อมรนะคะที่บรรดา
ครับ ครับ
บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยออกมาแสดงตัวชัดเจนว่าจะเข้าร่วมนะคะกับในส่วนของกปทก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะเพราะทุกวันนี้เนี่ยมีหลายคนที่เป็นนักเลงคีย์บอร์ดนักเลงหน้าจอ
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม ครับ ครับ อืม
เอ่ออาจจะมีความรู้สึกโอ้โหแบบไม่พอใจระบอบทักษิณแต่ไม่กล้าแสดงตัว
อืม ครับ ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราหวังว่านะคะพี่อมรจะช่วยจุดประกายให้คนที่อยู่เบื้องหลังอยู่หน้าจออยู่หน้าคีย์บอร์ดเนี่ยออกมาแสดงตัวเหอะนะ
อืม ครับ อืม ครับ
มีทั้งสวนลุมมีทั้งอุรุพงษ์คุณจะไปร่วมกับเครือข่ายไหนหรือจะเป็นอีกเจ็ดองค์กรเมื่อวานที่ประกาศตัวไปก็ก็ยังดีนะ
อืม ครับ อันนี้เราเป็นที่มาของเสื้อแล้วยังไง
แล้วยังไงอะ
<laughs> คุณจะคุณจะนั่งอยู่คีย์บอร์ดต่อไป
<laughs> นะ เออ
หรือคุณจะออกมาขยับขยายเคลื่อนไหวของเอ่อของคุณเองนะฮะถ้าไม่รู้สึกไม่พอใจอึดอัดกับกลุ่มนู้นกลุ่มนี้มองว่ากลุ่มนู้นกลุ่มนี้มีเบื้องหลังคุณก็จะสร้างการเคลื่อนไหวของคุณเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
คุณจะเอายังไงวันนี้จะเปิดพื้นที่ให้ในขณะเดียวกันนอกจากหมอแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคม
ค่ะ อืม
เจ็ดองค์กร
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นองค์กรหลักของสังคมไทยเมื่อวานนี้โปรยไว้นะฮะ
อืม ค่ะ
มีผู้ตรวจการแผ่นดินปปชกรรมการสิทธิสภาพัฒนาการเมืองนะฮะคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนสภาทนายความนะฮะสภาการหนังสือพิมพ์
ค่ะ อืม อืม ค่ะ โอ้โฮ
ทุกอาชีพที่เรียกว่าเป็นสถาบันหลัก
เรียกว่าตอนนี้ อา ตื่นตัวนะ
ก็ทนไม่ได้กับสภาพจับมือกันประกาศเป็นภาคีเครือข่ายเสริมสร้างคุณธรรม
ค่ะ โอ้พี่อมรจริงๆนะ คิดอีกด้านหนึ่งเราต้องขอบคุณบรรดาพวกริ้วล้อของของนักโทษชายทักษิณเหมือนกันนะที่พยายามจะผลักดันร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยเพราะว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ย
โอ้โห อ่า อ่า ครับ อืม
มันเหมือนเป็นอะไรที่เป็นแรงที่ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมนะในสังคมแบบอย่างแรงเลยอย่างที่พี่อมรออกบอกไปเนี่ยเกิดองค์กรนะคะที่กล้าออกมายืนประกาศตัวเนี่ยชัดเจนว่า
ครับ อืม ครับ
ไม่พอใจกับระบอบนี้แล้วออกมายืนข้างหน้าเนี่ยเยอะมากขึ้น
อืม ครับ
นะคะอันจริงๆก็ต้องขอบคุณนะพี่อมรนะ
ครับ เราเรามาดูรายละเอียดไหมโดยเฉพาะเรื่องหมอกับเจ็ดองค์กรเนี่ยแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องทักษิณ
เออ ได้ได้ค่ะ ค่ะ ทักษิณก่อนดีกว่านะ
ไม่ไม่ทักษิณเนี่ยเราเอาไปคุยแล้วก็ตบท้ายเปิดสายเลย
อ่า ได้ได้
อ่าเรามาดูการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนก่อนว่าวันนี้นะครับทางกลุ่มของหมอรามาเนี่ยประกาศตัวชัดเจนโดยนายแพทย์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์คันชิต
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ลิขิตธนสมบัติเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านหัวใจมือหนึ่งของโรงพยาบาลรามาเลยนะถ้าใคร
ค่ะ อืม
อยู่ในวงการแพทย์นี่จะรู้จักท่านดีนะครับท่านประกาศตัวเป็นเขาเรียกว่าเป็นแกนหลักในการที่จะรวบรวมคุณหมอ
ค่ะ อืม ค่ะ
พยาบาลเจ้าหน้าที่พนักงานสาธารณสุขเนี่ยนะฮะโดยมีการนัดหมายกันนะครับนัดหมายกันในวันที่เท่าไหร่นะฮะยี่
ค่ะ
รู้สึกจะเป็นวัน ในนี้ไม่มีรายละเอียดนะรู้สึก
อ่าค่ะ
วันที่เท่าไหร่ยี่สิบหกนะฮะจะอยู่ในหน้าในหน้าจอเราวันที่ยี่สิบหกเวลาสี่โมงครึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่โรงพยาบาลรามานะฮะก็จะมีแพทย์จากวิชัยยุทธมาร่วมด้วย
ค่ะ อ่า
และหลังจากนั้นอพอรวบรวมกันได้ระดับหนึ่งก็จะเดินมาสมทบ
ค่ะ
ที่
อืม
ชุมนุมของประชาชนที่แยกอุรุพงศ์นะฮะ
ค่ะ อ่านะคะก็เรียกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะสำหรับการออกมาเคลื่อนไหวของบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
ครับ ครับ อือฮึ
เช่นเดียวกับท่าทีของเจ็ดองค์กรเมื่อวานนะคะพี่อมรที่มีการผนึกกำลังกันตั้งภาคีสร้างคุณธรรมแผ่นดินนะคะ
ครับ อือฮึ
เมื่อวานนี้เนี่ยที่โรงแรมสุโกศลถนนศรีอยุธยาก็มีการแถลงข่าวนะคะเรื่องของการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะคะเป็นของภาคีเครือข่ายเสริมสร้างพลังคุณธรรมจริยธรรมของแผ่นดินก็เป็นความร่วมมือของเจ็ดองค์กรนะคะเมื่อวานก็ประกอบด้วยสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะแล้วก็สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชนั่นเองรวมไปถึงสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติสำนักงานสภาพัฒนาการเมืองสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือว่ากพนะคะรวมไปถึงสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์และสภาการหนังสือพิมพ์แห่ง
ครับ
สภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาตินะคะซึ่งเมื่อวานก็แหมอุ่นหนาฝาคลั่งนะคะเพราะว่ามีผู้แทนองค์กรต่างๆมากมายเข้าร่วมการเสวนานะคะไม่ว่าจะเป็นนางผานิชนิติทัณฑ์ประภาสประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนายวิชามหาคุณกรรมการปปชหรือว่านายธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์นะคะประธานสภาพัฒนาการเมืองรวมไปถึงคุณศรีมาศรีมานันท์นะคะกรรมการกพนายเดชอุดมไกรฤทธิ์แล้วก็ นายปริญญาสิริสารการนะคะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติรวมไปถึงคุณจักริดเพิ่มพูนนะคะประธานสภาการสภาหนังสือพิมพ์แห่งชาติซึ่งคุณผานิชก็ได้กล่าวในวรรคตอนหนึ่งไว้อย่างน่าสนใจนะคะพี่อมรบอกว่าวัตถุประสงค์ความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อจะให้เกิดความร่วมมือในเรื่องของการดำเนินการขับเคลื่อนพลังคุณธรรมจริยธรรมของแผ่นดินอย่างเข้มแข็งแล้วก็เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืนแล้วก็เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละองค์กรภาคีเครือข่ายในการเสริมสร้างพลังคุณธรรมจริยธรรมของแผ่นดินให้เป็นไปอย่างเข้มแข็งนะคะและก็มีประสิทธิภาพให้เกิดเป็นสังคมธรรมาภิบาลรวมทั้งสร้างความเข้มแข็งนะในการกำกับดูแลด้านคุณธรรมจริยธรรมตลอดจนรวมไปถึงระบบการเฝ้าระวังด้านคุณธรรมในทุกภาคส่วนของสังคมไทยนะคะทั้งภาคีเครือข่ายซึ่งก็จะมีการประชุมกันอีกครั้งแน่ๆนะเป็นการประชุมใหญ่ในวันที่
ครับ อือฮึครับ อือฮึ
เจ็ด พฤศจิกายนนี้ด้วยค่ะ
ครับส่วนอาจารย์ธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์นะครับซึ่งเป็นประธานสภาพัฒนาการเมืองเป็นองค์กรหนึ่งที่
ค่ะ อืม ค่ะ
ร่วมประชุมในครั้งนี้ก็กล่าวเสริมว่า กลุ่มนี้นะเครือข่ายนี้จะพยายามที่จะขยายความร่วมมือไปยังองค์กรภายนอกนะ
อืม ค่ะ
คือการผนึกรวมเนี่ยจะไม่อยู่เฉพาะเจ็ดองค์กรนะฮะ
อืม
จะขยายตัวออกไปเพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมเพราะวิกฤตปัญหาบ้านเมืองที่ผ่านมาเกิดจากการทุจริตการขาดคุณธรรมจริยธรรมบั่นทอนการพัฒนาประเทศขาดความเชื่อถือใน
ค่ะ
ระดับต่างประเทศและองค์กรนี้จะช่วยปกป้องคนดีขยายให้เกิดคนดีนะครับซึ่งจะนำไปสู่ประชาธิปไตยที่เข้มแข็งนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้คิดว่าคงไม่ใช่อยู่ในแค่ห้องประชุมนะฮะ
อืม ใช่ค่ะพี่หมอน
ครับครับ
ค่ะอันนี้ก็มี ความคิดความเห็นเมื่อวานจากทางนายกสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์เหมือนกันนะคะอันนี้ก็น่าสนใจคุณเดชอุดมไกลฤทธิ์ก็กล่าวไว้ได้อย่างน่าสนใจนะคะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยต้องการระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะคะแต่ว่าจะต้องมีรากฐานจากความยุติธรรมนะคะเพราะว่าหากไม่มีเนี่ยมันก็จะไม่ต่างจากระบอบเผด็จการซึ่งขณะนี้ประเทศไทยก็มีปัญหาที่สุดก็คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ อืม อืม
แล้วก็อีกทั้งเยาวชนเนี่ยก็มองว่าแม้เป็นเรื่องปกติไปซะแล้วก็เรียกว่าแม้ชินชานะชาชินเพราะว่ารัฐบาลที่ขึ้นมาบริหารประเทศเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นแบบนั้นนะคะแล้วก็บอกว่าที่สำคัญเนี่ยมันกำลังขยายวงออกไปนะคะดังนั้นเนี่ยจำเป็นเหลือเกินตอนนี้ที่จะต้องสร้างหลักนิติธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมวันนี้นักการเมืองคือนักกดขี่กฎหมายนะอันนี้ชัดเจนในมุมมองของนักกฎหมายนะเขามองแบบนี้นะคะเพราะว่าออกกฎหมายเพื่อคนใดคนหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาชนกังขาไม่น้อยไปกว่าการทุจริตเลยแล้วก็ถือว่าเป็นลางร้ายของประเทศนะคะซึ่งการใช้เสียงข้างมากออกกฎหมายเพื่อคนใดคนหนึ่งนั้นไม่ถูกต้องแน่นอน
อืม ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ อืม ครับ
แล้วก็ในต่างประเทศนะคะพี่อมรเขาบอกว่าเวลาศาลตัดสินเนี่ยถือว่าสิ้นสุดนะแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเมื่อศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน
อือฮึ อืม
อาจจะถึงขั้นอยู่ไม่ได้มันน่าเกลียดนะก็อย่างที่เราเห็นไม่ต้องบอกว่ากรณีอะไรนะ
อืม ครับ
นั่นคือความแตกต่างของประเทศไทย หากทำไม่ได้ประเทศจะอยู่ในอันดับสุดท้ายของอาเซียนแน่นอนนะแล้วก็บอกด้วยว่าทางสภาทนายความเนี่ยพยายามที่จะต่อต้านการคอร์รัปชันทุกรูปแบบนะคะโดยจะปูพื้นฐานให้ประชาชนนั้นหวงแหนแผ่นดินมากขึ้นนะค่ะ
ครับ ครับ ครับในขณะเดียวกันนายวิชามหาคุณนะครับซึ่งเป็นกรรมการปปชก็ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับบอกว่าปัญหาทุกวันนี้ก็คือปัญหาการทุจริตขาดคุณธรรมจริยธรรมซึ่งมีแนวโน้ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้ายแรงขึ้นทุกวันนะครับ
อืม
หากองค์กรที่มีหน้าที่ตรวจสอบดูแลจริยธรรมไม่ไม่ให้ความร่วมมือบ้านเมืองก็คงจะไปไม่รอดอาจจะถึงยุคบ้านเมืองแตกสลาย
อืมค่ะ
และนอกจากนั้นยังมีการกล่าวเสริมนะฮะบอกว่า
อ่า
คดีเรื่องข้าว
ค่ะ
นะฮะไอ
อืมเฉาโชว์นะ
อ่าเรื่อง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 การขายข้าวเนี่ยนะฮะซึ่งปปชรับเรื่องอยู่เนี่ยคงจะมีการตัดสินในช่วงต้นเดือนนี้
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าอาจจะเป็นข่าวดีหรือข่าวยังไงก็ต้องคอยติดตามดู
โอ้โหต้องเรียกว่าตอนนี้ความเลวของคนที่อยู่เบื้องหลังรัฐบาลชุดนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ถูกจัดอันดับไว้ในแหมแทบจะลงกินเนสบุ๊กกันเลยนะพี่มอนนะวอชิงตันโพสต์ก็ยกให้เป็น
อืมครับ
นักการเมืองที่เรียกได้ว่ามีความเลวร้ายในระดับห้าของโลกนะพี่ไม่ธรรมดาแล้วนะ
ครับ ครับ
นะแล้วก็วันนี้ก็มาทำลายความดีงามในสังคมไทยหลายอย่างอย่างที่เราทราบกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวบทกฎหมายนะพี่อมรนะคะแล้วก็รวมไปถึงสถาบันในหลายๆอย่างนะอย่าให้ต้องพูดเลยเอาเป็นว่าเอางี้ก็แล้วกันนะคะเราอยากฟังความคิดความเห็นของท่านผู้ชมนะคะเพราะว่า
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ท่านคือเจ้าของแผ่นดินตัวจริง
ครับ
นะว่ามีความคิดเห็นยังไงนะพี่มร
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะเปิดสายเลยใช่ไหม
ใช่เราจะเปิดสายเลยเต็มที่เลย
ครับ เปิดสายพร้อมๆกับเราจะเล่าเรื่องว่าทักษิณพูดอะไรบ้างนะฮะ
อ่าหลายคนคงแบบเปรี้ยวปากนะอยากจะรู้บางคนยังไม่ได้อ่านนะทำงานเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ฟังเอาใจความที่เรียกได้ว่าโอ้โหฟังแล้วจะจี๊ดจะปริ๊ดปรี๊ดเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะคะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนนะคะพี่อมรเพื่อที่จะเคลียร์สายแล้วก็ให้ทางทีมงานนั้นรอรับสายของคุณผู้ชมนะคะตอนนี้ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ ครับศูนย์ สองหก
ค่ะ
สอง เก้า สี่ สี่ สาม สามนะครับครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ